พูดคลิปยังไงให้น่าฟังฉบับคนพูดไม่เก่งค่ะ วิชาหนึ่งเลยที่เจ้าของธุรกิจทุกคนควรจะต้องเรียนให้ดีเลิศเลยก็คือการเขียนและการพูดค่ะ ถ้าคุณทำเรื่องนี้ได้จะมีคนมากมายอยากมาจ่ายเงินให้กับคุณ ข้อแรกคนน่ะเขาเห็นภาพก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าอยากให้คนฟังบุคลิกของคุณต้องดี ภาพที่จะให้เขาเห็นในครั้งแรกต้องดี เสื้อผ้าหน้าผมมันต้องใช่ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องแบรนด์เนมหรือว่าแต่งตัวแพงเลียนแบบใครนะคะ แต่คุณจะต้องมีรสนิยมที่เป็นของตัวเอง แล้วคุณจะสร้างความประทับใจแรกพบได้ไม่ยากเลยค่ะสองค่ะ แค่สบตาก็ทำให้โลกหยุดหมุนได้ เหมือนประโยคที่บอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะ จะสบตาคนฟังอ่ะคุณต้องรู้สึกดีเสมอ มันต้องไม่รู้สึกอะไรแบบซ่อนอยู่ คุณต้องมั่นใจแล้วก็จริงใจ เพราะว่าสิ่งนี้ค่ะ มันคือการแสดงถึงมิตรภาพของคุณได้ชัดเจน แม้มันจะสื่อสารผ่านกล้อง ข้อสามค่ะ พูดให้คนรักง่ายกว่าพูดเก่ง อย่าคาดหวังว่าทุกคนต้องชอบ คุณพูดแบบอิสระเลย พูดแบบธรรมชาติของคุณให้เต็มที่ ขอแค่คอนเทนต์ดีชัด แล้วก็ตรงใจคนฟัง คนจะให้คุณค่าในสิ่งที่คุณพูด และตัดสินใจง่ายเลยว่าอยากจะติดตามคุณหรือเปล่า รับรองค่ะว่าถ้าเกิดคอนเทนต์ที่คุณเอามาพูดเนี่ย มันสามารถช่วยคนฟังได้ เขาจะดูคุณแน่นอน เลิกกังวลเลยว่าคุณจะต้องพูดเก่ง แต่คุณต้องพูดให้ดีมีประโยชน์และมีเสน่ห์ใช้น้ำเสียงเป็น มีจังหวะจะโคลนในการพูดบ้างเสียงดัง ฟังชัดแบบไม่แอ๊บ มีเอกลักษณ์ และท้ายสุดคือคุณต้องมีความเป็นผู้นำค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เว้นจังหวะหายใจด้วย อย่ารีบพูดแบบปกติเหมือนเวลาคุณคุยกับเพื่อนนะคะ ผสมเสียงหนักเสียงเบาให้มันแบบได้อารมณ์ได้ความรู้สึกนิดนึง แล้วมันจะทำให้คนอ่ะอยากฟังคุณนานๆ เวลาที่คุณถ่ายทอดออกมาให้พูดออกมาจากสิ่งที่คุณคิด คือไม่ต้องกรองเยอะคิดปล่อยออกมาเลย คุณไม่ต้องอยากเป็นนักพูดที่แบบโอ้ยรับรางวัลชนะเลิศ แค่คุณต้องการให้คนฟังอ่ะเขาสัมผัสตัวตนของคุณ แค่คุณบอกว่าเขาจะได้อะไรจากคุณ เขาจะโฟกัสค่ะ และเข้าใจสิ่งที่คุณพูด พี่ไปบอกเลยว่าข้อนี้สำคัญมาก ห้าค่ะ ภาษากายบอกตัวตนได้ ท่วงท่ามือไม้ acting ที่ดีมันจะเสริมให้การพูดของคุณมีพลังมาก ถ้าวันนี้ยืนพูดหน้ากล้อง ยืนให้สง่าเลยนะคะ ถ้ายืนนี่เอาแบบมั่นคงเลยนะ อกผายไหล่ผึ่ง เวลาพูดผายมือออกบ้าง เอียงคอเล็กน้อยบ้าง ให้มันดูเป็นธรรมชาติของคุณ คนฟังเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณน่ะเป็นคนเข้าถึงง่ายนะ แล้วก็จริงใจด้วยนะ ถ้าเกิดคำพูดและก็ท่าทางคุณดีนะ พี่เป้บอกได้เลยว่าสิ่งนี้จะมีอิทธิพลกับคนฟังมากๆและทั้งหมดนี้นะคะ คือส่วนหนึ่งที่พี่เป้อยากจะสอนในคลาสเรียนสดหนึ่งวันเต็ม ซึ่งมันจะทำให้คุณน่ะพูดหน้ากล้องได้แบบมืออาชีพ โดยที่คุณไม่ต้องพูดเก่งมาก่อนเลยค่ะ จากประสบการณ์สองปีของพี่เป้ทำคลิปวิดีโอมามากกว่าเจ็ดร้อยคลิป ผลงานล่าสุดนะคะทำคลิปแตะ สิบสองจุดแปด ล้านวิวไปเรียบร้อยละ และเจ้าของธุรกิจหลายคนที่พี่เป้สอนไป ทุกคนล้วนแต่ทำคลิปวิดีโอไม่เป็นค่ะ พูดหน้ากล้องนี่คือแบบไม่ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้คลิปที่เขาทำสร้างยอดแชร์ทำไวรัลคลิปได้เยอะแยะมากจนมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเร็วมาก ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ แล้วก็อยากให้พี่เป้ช่วยสอนทัก inbox แล้วพิมพ์รุ่น แปด มาหาพี่เป้ได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่เป้รัตติยา สวัสดีค่ะ